พันซีซีนะครับ ก็ไซส์มาตรฐานทั่วไปที่เขา นิยมใช้กันนะ นี่ถ้าได้เห็นรถตัวจริงนะครับ ติดต่อเจ้าของได้ได้ไปดูรถจริงกันนี่ จะเห็นชัดเจนเลยว่ามันดี กว่าที่เห็นในรูปนี้อีกไหม หรือว่า สภาพเป็นยังไงนะครับ แต่จากที่ดูตรงนี้นี่เรียกว่าน่าสนใจมากๆนะ ก็ น่าจะติดต่อหาเจ้าของกันให้ได้ ภายในรถเนี่ยเท่าที่เห็นนี่ก็เรียกว่าสภาพนี่ ดีกว่าที่คาดการเอาไว้เยอะนะครับ ถ้าเทียบกับอายุของรถยนต์แล้วถือว่าดีมากๆเลย มาทรงนี้นี่สงสัยต้องเช็คเงินในบัญชีซะหน่อยแล้วนะเนี่ย รูปร่างสวดทรงนี่ก็เท่าที่มองก็ดูรู้ได้ทันทีนะครับ ว่ามีการดูแลจัดทรงรักษาความสะอาดเรียกว่าแต่งเนื้อแต่งตัวกันได้หล่อทีเดียวเลย ถ้าเป็นประเภทขับรถกลางคืนบ่อยๆ ขับรถตอนค่ำๆนี่ก็อย่าลืมดูไฟนะครับ ดูไฟรถไฟเลี้ยวไฟท้ายมันตรวจสอบหน่อยนะ ไฟหน้าเหลืองก็ขัดมันซะหน่อยนะครับ ถ้าเราเป็นคนขับรถช่วงค่ำๆบ่อยๆนะ